สวัสดีครับ พบกับบ่าวกรอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับ จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของการทำเรียว นะครับ หลายๆคน ทำผ่านแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ มีปัญหายังไง นะครับ 1เดือนที่แล้ว ได้เหรียญเท่านี้ แต่พอมาเดือนนี้ทำไมลดลงลดลงลดลง มันเกิดจากอะไร อย่างแรกนะครับ อย่างที่สอง เอ๊ะทำไมเหรียญเราที่ได้ไปเนี่ยถูกระงับระงับ บางคนตกใจ เอ๊ะ มันคืออะไรทำไมถึงมาระงับเหรียญเรานะครับ มาไขข้อไขปัญหา กับบ่าวกรครับผม นะครับ ที่จริงแล้วนะครับ เรื่องของทำไมเหรียญหายนะครับ ท่านต้องรู้อย่างนี้นะครับว่าการคำนวณเหรียญเนี่ย เขาคำนวณในระยะ 28 วัน นะครับ นั่นหมายความว่าสมมุติว่า วันแรกของภายใน 28 วันเนี่ยมันได้เหรียญหนึ่งใช่ไหมพอมันเคลื่อนผ่านปุ๊บเนี่ยไอ้วันแรกเนี่ยมันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้น ที่เคลื่อนที่ผ่านไปเนี่ยมันก็คือศูนย์มันก็คือลบนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันต่อไปมันไม่ได้สร้างรายได้ไง นะครับเหรียญมันก็เลยลดลง แต่ว่าเหรียญนั้นน่ะ ในเดือนนั้นน่ะมันก็ไม่ไปไหนนะครับเขาก็เก็บไว้ให้เราอยู่ นะครับ เป็นอย่างนี้นะสมมติว่า ภายใน 28 วันตรงนี้นะครับได้สัก 30 เหรียญ นะครับ แล้วหลังจาก 28 วันมาเนี่ยปุ๊บ เหรียญเราไม่ค่อยได้นะครับ มันเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่า 5 วัน 7 วันมันยังไม่มีเหรียญเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นไอ้ 30 วันมันก็จะต้องพอมันผ่านระยะ 28 วันมามันก็ต้องลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถที่จะสร้างเหรียญ ในเดือนถัดไปได้เยอะขึ้น มันก็จะเพิ่มเพิ่ม นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นช่วงของ 28 วันที่มันผ่านไป นะครับ มันมีโอกาสที่จะลดลงและเพิ่มขึ้นได้ นะครับ แต่ว่าเขาก็จะสรุปเวลาสิ้นเดือน มันก็จะเป็นตัวเลขกลมๆของเดือนนั้น นี่คือ การเพิ่มหรือหายไปของเหรียญ อย่าตกใจนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ เขาเก็บไว้เรา อย่างที่สอง พอเปิดเข้าไปดูรายละเอียด เอ๊ะทำไมเหรียญถูกระงับ บางคนตกใจนะครับ เหมือนบ่าวกรครั้งแรกเนี่ย เปิดดูถูกระงับก็ คิดอยู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมมาระงับเหรียญระงับแล้วเหรียญแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่า Facebook เขาไม่จ่ายเรา ไม่ใช่นะครับ เหตุผลก็คือว่า สมมุติว่าเรา ลงในครั้งแรกนะครับ เรา ลงที่ครบ 100 เหรียญเขาถึงจะจ่ายเราใช่ไหม สมมติว่าเดือนแรกเนี่ยเราได้ 30 เหรียญมันไม่ถึง100นะครับ เขาก็ไม่ได้จ่ายเขาก็ระงับไว้ก่อน เดือนที่ 2 ได้สัก 30 เหรียญ ยังไม่ถึง100เขาก็ระงับไว้ก่อน เป็นอย่างนี้ครับ จนถึง100เหรียญเขาถึงจะจ่ายเรา นะครับนี่คือรายละเอียดลองมาดูกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวบางทีอาจจะต้องเบลอนะครับ ลองเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วก็ ลองเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ โปรไฟล์แล้วก็ขีด3ขีด แล้วก็ลงไปที่แดชบอร์ด นะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ ไปตรงที่การสร้างรายได้ นะมันจะเห็นครับมันจะเห็นตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะออกได้หรือเปล่าอันนี้คือเหรียญเดือน ได้ในช่วงเดือนเดือนหนึ่งนะครับเท่านี้ นะครับหลังจากนั้นพอมันขยับไปเดือนใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะลดลงเลยนะครับถ้า เราไม่สามารถทำยอดเหรียญได้เท่ากับเดือนที่แล้ว แต่ว่ายอดเหรียญตัวเนี้ยเขาเก็บไว้ให้เราแล้ว นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับเราไปดูข้างบนนะครับเขาเขียนว่าดูทั้งหมดกดเข้าไปเลย นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีตรงนี้ให้นะครับให้เรากดมาดูที่รายละเอียดทีหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้เลยครับนี่คือประมวลของเดือนที่แล้วนะครับและตัวที่ได้ก่อนๆก็คือถูกระงับหมดเลย คือมันยังไม่ถึง100นั่นเองนะครับเขาระงับไว้เพื่อ ให้ถึง100แล้วเราเขาถึงจะจ่ายเราเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าตกใจนะครับอย่าตกใจทำไปเรื่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆไม่มีหายไม่มีลดแล้วก็ไม่หายไปไหน ถึงเวลาเขาจ่ายเรา นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับหวังว่า ประสบการณ์นะครับจะสามารถช่วยให้ท่านคลายปัญหานะครับที่อาจจะเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเกี่ยวกับ ของเหรียญ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม